สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ ก.เกรียงไกรค่ะ พบกับรถสวยๆแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ จะมารีวิวนะคะ รถที่เสร็จแล้วพร้อมใช้งานค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น เมก้า Jo7E เครื่อง 210 แรงเทอร์โบคอมมอนเรล 5 สูบนั่นเองค่ะ เป็นคัสซีนอกนะคะ สำหรับคันนี้นะคะแต่งแบบเต็มเลยนะคะ เป็นหน้าโดนิเมเตอร์ค่ะ แล้วก็ราวไฟ 3 ชั้นนะคะ กันชนนะคะเป็นตัวเดิมแล้วก็พร้อม เหล็กคาดกันชนอีกทีหนึ่งค่ะ ขากระจกนะคะเป็นขากระจกจอจานค่ะ แล้วก็กระจกนาซาเต็มราวนะคะ สวยงามมากๆลงตัวมากๆสำหรับสีนี้นะคะจะเป็นสีน้ำเงินมุกนั่นเองค่ะ สวยมากๆเวลาเจอแดดนะคะ มุกเขาก็จะประกายนะคะ จะไม่ใช่สีน้ำเงินธรรมดาเนาะจะเป็นสีน้ำเงินมุกนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ลงตัวมากๆผ้าใบด้านหน้านะคะ ลูกค้าสั่งทำเองเนาะ ก็ เวลาใช้งานนะคะ ส่วนมากก็ถอดออกค่ะ สำหรับคันนี้นะคะใช้เป็นยาง เรเดียนด้านหน้าสองเส้นนะคะ ส่วนด้านหลัง ใช้เป็นยาง ธรรมดาแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้พิเศษมากๆ ลูกค้าสั่งเป็น ใส่เป็น ล้อนะคะ กระทะ นะคะแบบนี้ เลย ด้านในนะคะ ลูกค้าบอกว่าไม่ทำเบาะใหม่ค่ะ เอาเป็นเบาะเก่าญี่ปุ่นมาเลย เราก็ได้ทำความสะอาดนะคะ ให้เรียบร้อยคอนโซลสวยมากๆ แต่ปู VP ด้านหลังด้านล่างให้เพิ่มเติมเนาะนะคะ ส่วนเบาะนะคะใหม่เอี่ยมอยู่เลย ลูกค้าบอกว่าชอบเป็นเบาะผ้ามากกว่า แล้วก็กรองนอกกรองในแถมให้เรียบร้อยค่ะ ภายในเราทำความสะอาดให้ละเอียดยิบเลยนะคะ สวยมากๆ คันนี้จะเป็นคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ของเมกาที่นำเข้าเนาะ นะคะ บันไดใส่เรียบร้อยค่ะ ของแถมก็จะเป็นกันสาดเบ้ามือเปิดนะคะ แล้วก็บังตอนั่นเองค่ะ ส่วนตรงนี้บันไดลิงก็จะเป็นหลีดนะคะ สำหรับคันนี้เป็นกระบะนะคะ ทรงสามมิตรล้นคู่กระดูกข้างนั่นเองค่ะ เป็นทรงของที่อู่เนาะก็จะเป็น ความยาว3เมตร60ระแนง2ไม้นะคะ แล้วก็เชื่อม CO2 เต็มทุกจุดนะคะ แบบนี้เลย กันหมาราวกันหมาก็จะเป็นติดกับตัวรถติดกับตัวกระบะนั่นเองค่ะคันนี้จะเป็นท่อแฝดสีเลยค่ะ สวยมากๆ คันนี้จะขึ้นเดินทางนะคะ ไปที่จังหวัดสุรินทร์ของ เจอกันพรุ่งนี้เช้าวันที่ 1 มกราคม 2567 นั่นเองค่ะ พุทธศักราชใหม่ ผ้าใบด้านหลังนะคะ ก็ใส่แบบเต็มผืนเลยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ ก็ติดแบบสวยงามมากๆค่ะ ติดแบบใหม่นะคะ ฝาท้ายทรงฝาท้ายของคันนี้นะคะ เป็นแบบเชื่อมติดปิดหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมี ตัว ดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยกันหงายใส่ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ไฟส่องนะคะ ไฟส่องทะเบียนนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆจะเป็นสีมุกนะคะ เห็นไหมมุกมันเป็นประกาย อันนี้เขาใส่มุกด้วยนะคะ เป็นน้ำเงินมุกเวลาเจอแดดสวยมากๆค่ะ ลูกค้าสั่งสเปคเองนะคะ ทำไมลูกค้าส่วนมากจะสั่งเป็นสเปคเอง เพราะนะคะแน่นอนค่ะได้ตามต้องการอย่างสีนะคะ แล้วก็การแต่งการ ทรงของรถนะคะ ก็ได้ตามต้องการ น้ำมันเครื่องของเหลวถ่ายให้เรียบร้อย น้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะคะ ถ่ายให้เรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่ใหม่นะคะ2ลูกใส่เรียบร้อยเนาะ แล้วก็กรองโซล่านะคะ กรองดักน้ำเปลี่ยนใหม่ทุกคัน ดูแลให้ทุกจุดนะคะ ภายในของฝั่งนี้ลูกค้าไม่เอาเบาะเนาะก็จะเป็นเบาะตัวเดิมนะคะ แต่ว่าข้างในทำความสะอาดให้สวยงามเรียบร้อย พร้อมใช้งานนะคะ บันไดข้างใส่แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นหัวแคปนะคะคาซีนอกคันนี้สวยลงตัวมากๆค่ะ ทรงของรถก็จัดเต็มจัดจานมากๆนะคะ สวยมากๆ นี่เลย ทรงนี้นะคะ ประมาณนี้เลย สวยนะคะ ต้องบอกว่าสวยคาซีบอกไว้เลยว่าที่นี่สวยมากๆนะคะ เราคัดแต่รถสวยๆมาให้นะคะคันซีสวยๆมาให้ พบกับเราได้เลยที่อู่กอเกรียงไกรหรือโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0832423843 ค่ะ อยากได้รถสวยๆหล่อๆไปไว้ใช้งานนะคะสำหรับมือสองเนาะก็แวะมาชมกันได้เลยนะคะ ที่อู่กอเกรียงไกรค่ะ ยินดีจัดส่งให้ใหม่นะคะ สีใหม่กระบะใหม่นะคะ ก็ ต้องการ อะไรใหม่ๆ ก็แวะมาชมกันได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันเป็นคลิปหน้านะคะ แล้วก็คลิปนี้ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ เป็นปี พุทธศักราชใหม่นะคะ 2567 นั่นเองค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปี สุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานรุ่งเรืองนะคะ การเงินมั่งคั่ง การงานรุ่งเรือง แล้วก็เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง สำหรับปีนี้นะคะ ทางอู่ก็ส่งมอบรถ คันนี้นะคะ เริ่มปีใหม่เลย ไปที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ เจอกันได้ทุกๆปีเนาะนะคะ เราก็ยังเปิดทำการปกติค่ะ แวะมาพูดคุยนะคะ แล้วก็ชมงานจริงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ